ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า ตุ๊กตาผีในลังเก่า เหตุการณ์ทั้งหมด เริ่มต้นขึ้นเมื่อพีทกับต้น สองเพื่อนสนิทที่เพิ่งย้ายเข้ามาเช่าบ้านหลังเล็กๆ ในซอยลึกแห่งหนึ่งย่านชานเมือง พวกเขาเพิ่งเริ่มทำธุรกิจรับซ่อมเฟอร์นิเจอร์เก่า และบ้านหลังนี้ก็มีโรงเก็บของเล็กๆด้านหลัง เหมาะที่จะใช้เป็นเวิร์กช็อป ในวันแรกที่เข้ามาสำรวจบ้าน พวกเขาพบกับลังไม้เก่าๆที่ดูเหมือนไม่มีใครเปิดมานาน มันตั้งอยู่ในมุมมืด ฝุ่นจับหนาแน่น และมีเศษผ้าสีแดงพันรอบ ที่จับฝาปิดถูกตอกตะปูแน่นจนผิดปกติ พีทถามเจ้าของบ้านที่มาส่งกุญแจ เจ้าของบ้านเพียงแค่ตอบสั้นๆว่า อย่าไปยุ่งกับลังก็แล้วกัน ก่อนที่จะเดินเลี่ยงออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่กี่วันผ่านไป หลังจากที่เพื่อนอีกสามคนได้แก่เก่ง บอสและเนย เข้ามาช่วยพีทกับต้นตกแต่งบ้าน พวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากโรงเก็บของในตอนกลางคืน เสียงหัวเราะเล็ก แหลม คล้ายเด็ก เสียงฝีเท้าวิ่งเล่น และเสียงขูดฝาผนัง ต้นเป็นคนไม่กลัวผี เขาแอบเดินไปดูตอนตีสอง และบอกว่าเขาเห็นเงาเด็กวิ่งเล่นในโรงเก็บของ แต่เมื่อเปิดไฟดูกลับไม่เจออะไรเลย เก่งเชื่อว่าอาจมีหนูหรือสัตว์อะไรเข้าไปก็ได้ แต่เนยกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์นั้นแน่ๆ ด้วยความสงสัย พวกเขาจึงติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้าน โดยเฉพาะบริเวณลังไม้นั้น คืนแรกที่ดูภาพย้อนหลัง ทำให้ทุกคนเงียบกริบไปทันที เวลาตีหนึ่งสิบสี่ กล้องจับภาพเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ นั่งอยู่บนลังไม้ ก้มหน้ากอดเข่า ใส่เสื้อเชิ้ตขาวขาดลุ่งลิ่ง และขาเปลือยเปล่า ภาพนั้นหายไปในเวลาเจ็ดวินาที ก่อนที่กล้องจะดับวูบเองโดยไม่มีสาเหตุ เนยเริ่มมีอาการประหลาด เธอบอกว่าฝันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยื่นของเล่นมาให้ เป็นรถของเล่นสีแดงเก่าๆ แต่พอตื่นขึ้นมา เธอกลับพบเจอของเล่นวางอยู่ปลายเตียงจริงๆ หลังจากคืนนั้น เนยเริ่มพูดคนเดียว ร้องเพลงเด็กแปลกๆ และนั่งมองลังไม้นั้นนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนโดนสะกด บอสพยายามเอาของเล่นนั้นไปทิ้ง แต่เช้าวันรุ่งขึ้น มันกลับมาวางอยู่บนโต๊ะรับแขกอีกครั้ง พีทจึงตัดสินใจเปิดลังไม้นั้นออกดู ภายในลัง เขาพบตุ๊กตาดินเผาสีดำแตกลาย มีเสื้อผ้าเด็กสีแดงคลุมไว้ มีใบไม้แห้งและดินดำอัดแน่นอยู่รอบๆ พร้อมกระดาษเก่าเขียนด้วยภาษาขอม ทันทีที่เปิดลัง เสียงเหมือนเด็กกรีดร้องขึ้นอย่างกระทันหัน และเนยที่อยู่ในบ้านก็กรีดร้องเสียงหลง เธอพูดซ้ำๆว่า เขาไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาอยากมีบ้าน พวกเขากลับไปหาเจ้าของบ้านอีกครั้ง และบีบบังคับให้เล่าเรื่องทั้งหมด เจ้าของบ้านสารภาพว่า ลังไม้นั้นถูกเก็บไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ ปู่ของเขาเคยทำของใส่ไว้ในตุ๊กตานั้นเพื่อให้ค้าขายร่ำรวย แต่กลับเกิดเรื่องร้ายกับลูกชายวัยหกขวบ ที่เสียชีวิตลงปริศนา หลังจากนั้น ตุ๊กตากลายเป็นของต้องสาป ใครเปิดก็จะเจอเรื่องไม่ดี จึงสั่งปิดผนึกไว้ตลอดมา พีทไปตามอาจารย์คนหนึ่งมาช่วยทำพิธีเผาตุ๊กตา และส่งวิญญาณเด็กไปเกิดใหม่ แต่ในระหว่างพิธี มีลมแรงพัดเข้ามาในห้อง แม้ประตูและหน้าต่างปิดแน่น เนยสลบไป และบอกภายหลังว่า เห็นเด็กชายคนนั้นร้องไห้อยู่ข้างๆเธอ เขาไม่อยากไป เขารู้สึกว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกันที่เหลืออยู่ อาจารย์บอกว่าพิธีไม่สำเร็จ เพราะวิญญาณยังมีความผูกพันที่ยังถูกไม่ตัดขาด เช้าวันหนึ่ง เนยหายไปจากบ้านโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน เธอหายไปพร้อมตุ๊กตาดินเผานั้น พีทค้นหาทั่วบ้าน พบเพียงจดหมายแผ่นเล็กๆเขียนด้วยลายมือเนย ว่าเขาแค่ต้องการใครสักคนอยู่เป็นเพื่อนตลอดไป จากวันนั้นถึงวันนี้ ไม่มีใครพบเนยอีกเลย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกเขาติดกล้องวงจรปิดไว้ที่โรงเก็บของอีกครั้งเพื่อความสบายใจ เวลาผ่านไปสองสัปดาห์ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้ว่า มีเงาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เดินจูงมือลูกชายตัวเล็กๆอยู่รอบๆบ้าน เด็กชายคนนั้น หน้าตาเหมือนกับตุ๊กตาในลังไม้ไม่มีผิด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ